เอาไปต่อกับอีกหนึ่งเรื่องทางอำเภอพลจังหวัดขอนแก่นซึ่งต้องบอกว่าโรงพยาบาลพลเนี่ย
ค่ะ
ตกใจตรงที่ว่าไปหอดครบรอบอายุอายุซ้ำกันพอดีว่าสันครับโอ้ผมก็เลยหลุดซ้ำแล้ว
เท่าใดคะ
<laughs>
ห้าสิบห้าปี จักปีคะ
ผมเสียใจผมเครียดแล้วเมื่อกี้ผมผมหน่อยใจคุณเอ๋ยวันนี้ผมหน่อยใจเจ้าแล้ว
เอาเตี๋ย <laughs> อายุเท่าไหร่คะ
ครบรอบสี่สิบปี
อ๋อ
ให้บริการเคียงคู่พี่น้องประชาชนมาครบรอบสี่สิบปีโดยบริการทางการแพทย์ได้มาตรฐาน
ค่ะ
ซึ่งต้องบอกว่าเป็นความภาคภูมิใจและเป็นที่พึ่งของประชาชนอำเภอพลและอำเภอใกล้เคียง
ค่ะ
สิเป็นจังใดไปติดตามครับ
คุณเคยดุมันไหมครับ ครับ เราห้ามแล้วก็ไล่ตามมันไป ปกติแล้วมีแต่มันกับผมที่ทำงาน
แบบจำลองอาคารผู้ป่วยนอกโรงพยาบาลพล
หากผมอยู่ในรถกระบะ มันก็ยากเพราะว่า
ที่กำลังก่อสร้างประกอบด้วยห้อง
มันจะวิ่งไปรอบๆใช่ครับใช่และอาจอยู่ด้านหลังนี้
ไอซียู ห้องผ่าตัด ห้องทันตกรรมห้องคลอด
แต่ผมมองด้านข้างก็ไม่เห็นมัน
และธนาคารเลือดและอื่นๆ
ครับ มันวิ่งมาใกล้ๆแล้วก็งับยางทั้งสี่เส้นเออคุณดุมันมากแค่ไหน
ซึ่งหากแล้วเสร็จ จะทำให้พี่น้องประชาชน ได้รับความสะดวกในการเข้ารับการบริการทางการแพทย์ เป็นหนึ่งในแผนงานการพัฒนาสู่ความเป็นเลิศของโรงพยาบาลพล และจะทำให้ประชาชนเข้าถึงการบริการได้สะดวกรวดเร็ว โรงพยาบาลพลเปิดให้บริการเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า เป็นโรงพยาบาลโซนใต้ของจังหวัดขอนแก่น รองรับการบริการ และเป็นที่พึ่งของประชาชนในพื้นที่อำเภอพลและใกล้เคียง เพื่อให้ประชาชนเข้าถึงการบริการที่ได้มาตรฐานสะดวกรวดเร็ว
ทิศทางในอนาคตข้างหน้าก็คือเรามีความพยายามที่จะเพิ่มศักยภาพในการดูแลผู้ป่วยตามแพทย์ สาขาเฉพาะทางต่างๆนะครับที่จบมานะครับแล้วก็ เราก็จะพัฒนาในเรื่องการให้บริการ ในการที่จะทำยังไงให้ผู้รับบริการในเขตอำเภอพลและอำเภอข้างเคียงเนี่ยสามารถเข้าถึงการบริการที่เฉพาะทางได้นะครับเพื่อลดการส่งต่อไปโรงพยาบาลศูนย์ขอนแก่นนะครับซึ่งก็จะทำให้ผู้ป่วยสามารถที่จะรักษา ในเรื่องของโรคทางแพทย์เฉพาะทางการใช้เครื่องไม้เครื่องมือที่มีความทันสมัย นะครับนะฮะก็จะสามารถเข้าถึงได้ง่ายนะครับแล้วก็จะ ไม่จำเป็นต้องเดินทางไกลไปถึงจังหวัดขอนแก่นและอีกทั้งก็เป็นการลดความแออัดของโรงพยาบาลศูนย์ขอนแก่นด้วยครับ
ปัจจุบันโรงพยาบาลพลได้พัฒนายกระดับการบริการโรงพยาบาลขนาดกลาง ขนาด เก้าสิบ เตียง ระดับ เอ็ม สอง โดยมีแนวทางการบริหารจัดการที่ดี มีการรักษาที่ได้มาตรฐาน และมีชุมชนเข้ามามีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนการพัฒนา
นะครับพอพอเรามีคุณหมอเฉพาะทางมากขึ้นนะนะครับจำนวนคนไข้มากขึ้นนะฮะทำให้ อาคารผู้ป่วยนอกของเราเนี่ย ไม่เพียงพอต่อการให้บริการนะฮะห้องผ่าตัดและห้องคลอดก็ไม่เพียงพอต่อให้การบริการนะฉะนั้นเนี่ยนะทางโรงพยาบาลร่วมกับคณะกรรมการพัฒนาโรงพยาบาลซึ่งประกอบไปด้วย พ่อค้าคหบดีนะครับนะผู้หลักผู้ใหญ่ในในอำเภอพลนะฮะ ก็ได้ปรึกษาหารือกันว่าจะทำยังไงในการที่จะ ขยายนะครับอาคารสถานที่เนี่ย ให้เพียงพอนะครับต่อความต้องการของผู้รับบริการนะจึงเป็นที่มาของการตัดตัดสินใจในการที่จะ ร่วมกัน หาทุนนะครับรับบริจาคนะฮะเพื่อสร้างอาคารผู้ป่วยนอก
ในปีหน้านะครับก็จะเปิดบริการที่อาคารผู้ป่วยนอกของเรานะครับ แต่อย่างไรก็ตาม ก็จะมีอุปกรณ์เครื่องมือแพทย์นะครับที่ยังยังขาดแคลนอยู่นะครับ ก็ในโอกาสต่อไปก็คงจะเชิญชวนพี่น้องประชาชนนะครับที่มีจิตศรัทธานะครับช่วยกันบริจาค เพื่อต่อชีวิตหรือช่วยเหลือชีวิตผู้ที่ประสบ ปัญหาในเรื่องสุขภาพนะครับ ก็จะถือว่าเราได้ทำบุญร่วมกันครับ
ตลอดเวลา สี่สิบ ปีที่ผ่านมาด้วยความมุ่งมั่นของผู้บริหารและเจ้าหน้าที่ โดยมีคณะกรรมการพัฒนาโรงพยาบาลพล ซึ่งประกอบด้วยภาคส่วนต่างๆ เข้ามามีส่วนร่วมในการพัฒนาและยกระดับมาตรฐานการบริการ ทำให้โรงพยาบาลพลเป็นความภูมิใจ และเป็นที่พึ่งของชาวอำเภอพลและอำเภอใกล้เคียง นับเป็น สี่สิบ ปีแห่งความภาคภูมิใจสู่ความเป็นเลิศ ที่จะสร้างสังคมสุขภาพที่ดีอย่างยั่งยืนต่อไป ทีมข่าว เอ็น บี ที สิบเอ็ด ทีวีอีสาน รายงานจากจังหวัดขอนแก่น